สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาถึง ไหนคุณแม่ดูทรงผมหน่อยสิคะ วันนี้คุณครูมิวทำทรงผม ทรงผมน่ารักอีกแล้ว คุณครูมิวทำทรงผมน่ารัก มีน้ำด้วย น้ำเหลือนิดนึง
สติกเกอร์ วันนี้ไม่มีการบ้านนะ
วันนี้ไม่มีการบ้านเหรอคะ วัน
วันนี้หนูหนูมีการบ้าน แม่หนูแมสขาดใช่ไหม
ค่ะ
หันมานี่ไม่ได้เปลี่ยนแมสใช่ไหมหนูมัดเนี่ยดูเห็นรอยมัดไหมมัด
ทำ ทำไมไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่ไม่อยากเปลี่ยน
แมสอันใหม่เยอะแยะเลย
ไม่อยากเปลี่ยนขี้เกียจดูเห็นรูไหม
อื้อฮือ
สอดเข้าไปก็มัด
อือหือ อ่ะ แล้ววันนี้อยู่ อยู่โรงเรียนวันนี้ได้ซ้อมเล่านิทานไหมคะ
อือฮึแต่ว่าได้เต้นด้วย คุณครูบอกว่าพรุ่งนี้เอาชุดมาทีละหนึ่งอัน
ได้เต้นด้วย
แล้วก็คุณครูไม่บอกกระโปรงเลยบอกแต่ชุด
อ๋อ บอกชุด
ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่กระโปรงมาใส่แต่กางเกงในก็เห็นเกงในกันหมดดิ
อ๋อ <laughs> ก็เอาเป็นชุดไปสิคะ ชุดสวยๆ เอาไว้ใส่ตอนไหนคะ ใส่ตอนเต้นหรือใส่ตอนเล่านิทาน
ใส่ตอนเต้น
แล้วเล่านิทานมีใครไปเล่าด้วย
หนูเฟส
หนูกับเฟซ อุ๊ย ฝนตกพอดีเลย เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอเค โอเค ฝนตกค่ะ รีบเข้าบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย